สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับรายการ 5 นาที SME กับซูโม่นะครับวันนี้เราจะมาพูดถึง สินเชื่อ ของธนาคารครับท่านที่จะไปกู้เงินท่านที่จะไปใช้บริการของธนาคารนั้นวันนี้ผมจะมาให้ท่านได้รู้จักประเภทสินเชื่อของธนาคาร และในตอนต่อไปผมจะมาพูดถึงว่าธนาคารเวลาจะปล่อยกู้เรานั้นมองอะไรเราบ้างมองเรากี่ด้านมองลักษณะอย่างไรนะครับเพื่อท่านจะได้รู้จักมากขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับเมื่อตอนที่แล้วนะครับผมได้พูดถึงว่าแบงก์นั้นอยู่พระราชบัตรธนาคารนะครับแล้วก็มีแบงก์ชาติควบคุมดูแล สิ่งถัดมาที่ผมอยากจะให้ท่านทราบก็คือว่าพนักงานธนาคารทั้งหมด คือ ลูกจ้างพนักงานครับลูกจ้างธนาคารครับกินเงินเดือน ต้องรับผิดชอบตัวเองครับทำงานดีทำงานไม่ดีปล่อยสินเชื่อไม่ดีโดนลงโทษนะครับเพราะฉะนั้นท่านที่ไปติดต่อแล้วก็ขอสินเชื่อกับธนาคารท่านต้องเข้าใจในแรกก็คือว่าคนที่อยู่ต่อหน้าท่านนั้นไม่ใช่เจ้าของเงินโดยแท้จริงครับเป็นลูกจ้างที่ต้องปฏิบัติหน้าที่และด้วยกฎเกณฑ์ของธนาคารนะครับและด้วยความสำคัญของธุรกิจธนาคารดังนั้นการให้สินเชื่อนะครับก็จะต้องมีกฎเกณฑ์ มากมายพอสมควร ซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดในตอนหน้านะครับในตอนนี้ผมอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยได้รู้จักประเภทสินเชื่อก่อนครับท่านจะไปขอสินเชื่อกับแบงก์แบงก์มีสินเชื่ออยู่กี่ประเภทครับหลักๆที่เราใช้ในธุรกิจ SME นะครับสิ่งแรกที่พวกท่านคงคุ้นเคยอยู่แล้วก็คือเงินกู้ครับ เงินกู้ธนาคารนั้น ให้สินเชื่อเพื่อให้ท่านนำไปลงทุนครับหรือนำไปซื้อทรัพย์สิน ที่เป็นทรัพย์สินถาวรหรือเป็นทรัพย์สินที่มีเงินลงทุนจำนวนเงินมากๆและผ่อนชำระคืนเป็นรายเดือน นะครับนี่คือลักษณะของเงินกู้ และเงินกู้นั้นสามารถจ่ายเป็นงวดๆได้นะครับท่านใดที่สร้างบ้านท่านใดที่สร้าง สำนักงานหรือสร้างโรงงานต่างๆให้กู้10 ล้านเขาจะจ่ายตามผลงานการก่อสร้างครับ ขอจ่ายหมดเลยได้ไหม ไม่ได้ครับเพราะถ้าเกิดจ่ายให้ท่านหมดแล้วท่านไม่เอาไปสร้าง ก็จะทำให้เงินที่ท่านจ่ายไปนั้นทำให้โครงการของท่านนั้นหยุดชะงักลง และเกิดท่านเอาไปแล้วไปทำอย่างอื่นแล้วโครงการนี้ก็จะ ไม่เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นการจ่ายเงินกู้นั้นถ้าเป็นการก่อสร้างเขาก็จะจ่ายเป็นงวดๆนะครับอีกตัวหนึ่งที่ผมว่าเราคุ้นเคยกันดีก็คือ OD ครับ สำหรับท่านที่เป็นนักธุรกิจนะครับท่านก็จะรู้จัก OD ก็คือเอาไว้สำหรับให้สำหรับหมุนเวียนในธุรกิจครับ จะใช้กับบัญชีเดินสะพัดหรือบัญชีใช้เช็คให้วงเงิน10ล้านท่านสามารถเบิกเงินได้เกินกว่าที่ท่านมีในบัญชีนะครับสมมุติว่าท่านมีเงินฝากอยู่100ท่านมีวงเงิน10ล้านท่านก็สามารถเบิกเงินได้10ล้าน100นั่นคือวงเงิน OD ซึ่งจะเป็นการหมุนเวียนนะครับท่านสงสัยไหมครับว่าวงเงิน OD เนี่ยแบงก์บอกว่าให้10ล้านก็พอ5ล้านก็พอ แบงก์มีสูตรคำนวณยังไงครับ แบงก์มีสูตรคำนวณว่าวงเงิน OD นะครับเท่ากับยอดหนี้คงเหลือ บวกกับสินค้าคงเหลือในช่วงนั้นๆนะครับหักด้วยเจ้าหนี้ครับ เช่น ท่านมีลูกหนี้10ล้าน มีสินค้า10ล้าน20ล้าน ท่านมีเจ้าหนี้5ล้าน20ล้านลบ5ล้าน เขาจะให้วงเงิน OD ท่านประมาณ15ล้านครับ นี่คือสูตรการคำนวณวงเงิน OD เป็นพื้นฐานคร่าวๆนะครับเพื่อให้เขาคำนวณวงเงิน OD ให้ท่านได้ในเบื้องต้นแต่ในความเป็นจริงก็จะคิดถึงปัจจัยตัวอื่นด้วยนะครับสินเชื่ออีกตัวหนึ่งก็คือหนังสือค้ำประกันครับในการทำการค้ากันในการติดต่อกันนั้นในการค้าขายกันถ้าไม่ไว้วางใจกันหรือไม่มั่นใจกัน ธนาคารจะมีหนังสือค้ำประกันหนังสือค้ำประกันเนี่ยเป็นการบอกว่าถ้าเกิดท่านไปค้าขายกับใครแล้วธนาคารค้ำประกันท่านนะครับถ้าท่านไม่จ่ายธนาคารจ่ายแทน นะครับเช่นอะไรครับเช่นค้ำประกันเรื่องกับค่าใช้จ่ายครับท่านไปใช้ที่ไฟฟ้านะครับจำนวนมากๆบริษัทนะครับท่านต้องออกหนังสือค้ำประกันไปค้ำประกันการไฟฟ้าครับ เวลาซื้อของนะครับเขาไม่รู้จักท่านเขาอาจจะขอหนังสือค้ำประกัน ท่านซื้อท่านเบี้ยวปุ๊บเขาก็จะไปให้ธนาคารจ่ายตังค์แทนท่าน อีกอันนึงเกี่ยวกับเรื่องการก่อสร้างนะครับในการท่านจะไปก่อสร้างโครงการใดนะครับเขามีการประกวดราคามีการยื่นซองนะครับท่านก็ต้องมีหนังสือค้ำประกันไปค้ำประกันการยื่นซองประกวดราคา เพราะถ้าท่านไปยื่นซองว่าโครงการเนี่ยท่านจะสร้างแค่10ล้านเกิดต่อมาท่านเบี้ยวท่านไม่ไปสร้างเขาเสียหายนะครับก็ต้องเริ่มต้นใหม่เขาก็จะยึดเงินประกันส่วนนี้นะครับหรือค้ำประกันการก่อสร้างครับท่านก่อสร้าง10ล้านไปปรากฏว่าท่านสร้างไม่เสร็จท่านทิ้งงาน เขาจะเอาหนังสือค้ำประกันตัวนี้ คือหนังสือค้ำประกันการก่อสร้างนะครับ ไปชดเชยค่าเสียหายแล้วก็ค้ำประกันผลงานเมื่อสร้างเสร็จแล้วนะครับท่านก็ต้องค้ำประกันว่าผลงานที่สร้างนั้นดีถ้าผลงานการก่อสร้างเสียหายในระยะหลังนะครับท่านมีหนังสือค้ำตัวนี้เขาก็จะยึดเช่นกัน นะครับ อีกตัวหนึ่งคือตั๋วแลกเงินและตั๋วสัญญาใช้เงินนะครับในกรณีที่ท่านซื้อสินค้าเป็นเครดิตครับ ท่านบอกว่าขอเครดิต60วัน ปรากฏว่าคนที่ขายท่านไม่เชื่อครับ เขาบอกว่าท่านงั้นออกตั๋ววันครับตั๋วแลกเงินครับเพื่อให้โดยธนาคารรับรองถ้าท่านไม่จ่ายธนาคารจ่าย นะครับก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นสินเชื่ออีกตัวหนึ่งนอกจากนี้ก็ยังมีขายรถเช็คนะครับท่านมีเช็คท่านเอาไปขายรถได้นะครับมี LC มี TR นะครับเป็นเช็คต่างประเทศในการค้ากับต่างประเทศนะครับเปิด LC ได้เปิด TR ได้ ธนาคารได้อะไรจากท่านครับในการปล่อยสินเชื่อได้ดอกเบี้ยรับแล้วก็ค่าธรรมเนียม ดอกเบี้ยรับและค่าธรรมเนียมนะครับเขาก็จะเก็บจากท่านในการให้บริการทางด้านสินเชื่อนะครับ เวลาหมดแล้วครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพูดต่อในเทปหน้านะครับเพราะว่าเรื่องดอกเบี้ยนั้นก็จะมีความสำคัญอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ ในเทปหน้านะครับผมก็จะขออนุญาตพูดถึง ดอกเบี้ยแล้วก็รายละเอียดต่างๆนะครับพอดีเวลาหมดนะครับเดี๋ยวคงขอเป็นเทปหน้าแล้วก็จะพูดถึงวิธีการพิจารณาสินเชื่อของธนาคารให้ท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับพอดีข้อมูลเตรียมมาเยอะนะครับเดี๋ยวไว้พบกันเทปหน้าเพราะมีความสำคัญเช่นกันนะครับในเทปนี้ขออนุญาตกลับลาไปก่อนพบกันใหม่เทปหน้าครับสวัสดีครับ